สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีโหลด pubg newstate นะครับ ซึ่งเป็นตัวเบต้าครับ เป็นตัวทดลองนะครับ ก่อนที่จะปล่อยมาให้พวกเราเล่นจริงนะครับ ส่วนวิธีโหลดนะครับ ให้เราโหลดแท็บๆมาก่อนนะครับ ถ้าใครโหลดแท็บๆไม่เป็นเดี๋ยวให้มาคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดนะครับ โอเคครับ เข้ามาในแท็บใช่ไหมครับ จะเป็นหน้าหลักอย่างนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บ พิมพ์ pubg newstate นะครับ หรือพิมพ์ pubg ธรรมดาก็ได้ครับ ก็จะเด้งขึ้นมาเป็น pubg newstate อย่างนี้ใช่ไหมครับ กดเข้าไปปุ๊บ มันจะให้เรากดดาวน์โหลดไฟล์ก่อนนะครับ พอกดดาวน์โหลดไฟล์เสร็จ ให้กดติดตั้งนะครับ พอกดติดตั้งเสร็จ มันจะเด้งออกมาอย่างนี้เลยครับ นี่นะครับ pubg newstate นะครับ พอกดเข้ามาก็เล่นยังเล่นไม่ได้นะครับ แค่แบบเข้าเกมมาเฉยๆนะครับ มันยังจะมันจะยังเล่นไม่ได้นะครับ ต้องรออ่าให้เขาเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้เรามาเล่นทดลองนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ อ่า โอเคครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมที่ผมไม่ได้พูดไปก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับ ผมก็มาสอนแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ